Mazda 2 หนึ่งจุดสาม SL คุ้มค่าสมราคากว่ารุ่น C ยังไง ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอส ซี เตยค่ะ Mazda อุบล PIJITPHET ค่ะ วันนี้นะคะเตยพามาอยู่กับ Mazda 2 หนึ่งจุดสาม SL คันนี้นะคะ รุ่นรองท็อปของเรานั่นเอง วันนี้นะคะเตยจะพามาดูว่า Mazda 2 หนึ่งจุดสาม SL ของเราคันนี้นะคะ คุ้มกว่ารุ่น C ยังไงนะคะ เพื่อให้ลูกค้าสามารถตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมาข้างหน้าสุดเลยนะคะ ก็จะเห็นในส่วนของคิ้วโครเมียมนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเสริมนะคะทำให้รถเราดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ เพิ่มความสวยหรูเข้าไปนะคะ แล้วก็ถัดขึ้นมาในส่วนของด้านบน ก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้าตรงนี้นะคะก็จะมีในส่วนของไฟ daytime นะคะ ไฟข้างหน้าไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะคะ ช่วยให้รถของเรานะคะ ดูโดดเด่น แล้วก็มองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ในขณะที่เราขับขี่ในเวลากลางวันนะคะ ต่อไปนะคะที่เตยจะพามาดูก็จะเป็นในส่วนของล้อแม็กในรุ่น หนึ่งจุดสาม SL ของเรานะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ให้สีดำสปอร์ตแบบนี้ไปเลยนะคะ ซึ่งรุ่น หนึ่งจุดสาม C นั้นจะเป็นสีออกเทาๆนะคะ ก็จะคนละสีกัน ถัดมาในส่วนของข้างในอ่าข้างในนะคะ เปิดประตูเข้ามาเราจะเห็นในส่วนอันดับแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนั่นเองนะคะ ในรุ่น หนึ่งจุดสาม SL ของเราคันนี้นะคะ ข้างในจะเป็นเบาะหนังจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ประกอบกับหนังที่กลับด้าน เวลาเรานั่งนะคะ เราจะได้ไม่เคลื่อนตัวออกจากเบาะนะคะ ตัวนี้เขาก็จะทำเป็นหนังกลับมาแบบนี้ให้นะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัย multifunction ตรงนี้นะคะ ก็จะเพิ่มในส่วนของ Cruise Control และ Paddle Shift ขึ้นมาในรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ แล้วก็ถัดมาที่รุ่น C ไม่มีนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของอหน้าจอ Active Driving Display หน้าจอตรงนี้จะมาอยู่ในรุ่น SL ประโยชน์ของเขาคืออะไรนะคะ เขาจะช่วยอบอกตัวเลขบอกสถานะการขับขี่ของเรานะคะว่าอยู่ที่เท่าไหร่ กี่กิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นหน้าจอตั้งขึ้นนะคะ ตรงนี้นั่นเอง โดยรวมแล้วนะคะ รอบคันเรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลย ประกอบกับกล้องหลังแล้วก็เซ็นเซอร์หลังก็ยังมาเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่ดูรถรอบคันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเตยจะมาสรุปให้ฟังสั้นๆว่า Mazda 2 หนึ่งจุดสาม SL คันนี้คุ้มกว่ารุ่น C ยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือคิ้วขอบโครเมียมข้างหน้านะคะ แล้วก็จะเป็นไฟหน้า Daytime นะคะ ก็จะมีเพิ่ม Paddle Shift ขึ้นมานะคะ มี Cruise Control หน้าจอ Active Driving Display ข้างในนะคะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ กลับด้านให้ด้วยจากโรงงานทั้งหมดเลยค่ะ ประกอบกับกล้องหลังและก็เซ็นเซอร์ก็ยังคงไว้อยู่นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ สามารถเข้ามาสอบถามมาคุยรายละเอียดมาทดลองขับที่โชว์รูม Mazda อุบลของเราได้นะคะ หรือติดต่อ เอส ซี เตยได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า สี่ ห้า สอง หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า สี่ หนึ่ง หก สาม สอง ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอฝากนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ในส่วนของเพจ Mazda อุบล PIJITPHET ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของ เอส ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ สุดท้ายนี้เลือก Mazda เลือก PIJITPHET ค่ะ